สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ คลิปนี้จะมารีวิว เปรียบเทียบนะครับ รถสเกล1:16 เป็นรถโมเดลนะครับโมเดลพลาสติก ทั้ง2รุ่นนะครับมีความแตกต่างกัน ตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ของ Cat Bruder Toy มาจากเยอรมันนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะมาจากจีน สองตัวนี้ความแตกต่างก็อยู่ที่เนื้อวัสดุนะครับที่ผลิตออกมา ของ Bruder Toy นะครับตัวนี้ที่มาจากเยอรมัน จะมี <coughs> ความหนาแน่น ของเนื้อพลาสติก เหนียวกว่านะครับจะเหนียวกว่าตัวที่มาจากจีนนะครับก็จะเป็นพลาสติกผสมแบบอย่างบางนะครับแต่ก็พอเล่นได้นะครับสำหรับนักสะสมทั่วไป ขนาดตัวรถนั้นนะครับจะมีขนาดเท่ากัน ในสเกล1:16นะครับ ตัวช่วงล่างนะครับทั้ง2รุ่น ทั้ง2ค่ายนะครับก็จะมีขนาดเท่ากันตัวใบแท็กมีขนาดเท่ากันสัดส่วนตัวรถนะครับบูมอาร์มบุ้งกี ก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับ ส่วนรายละเอียดทั่วไปนะครับของตัวรถ2รุ่นนี้ ตัวที่มาจากจีนนะครับก็ทำได้เหมือน กับตัวที่มาจากเยอรมันทุกสัดส่วนนะครับ ยกเว้นช่วงล่างจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหงายท้องให้ดู นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงล่างของรถที่มาจากเยอรมันนะครับอาจจะสมจริงกว่านะครับ ตัวเฟรมจะเป็นแบบตัว X นะครับส่วนที่มารถที่มาจากจีนนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกครอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ เนื่องด้วย วัสดุที่ผลิตนะครับก็จะมีขนาดบางกว่านะครับเขาเลยทำเป็นจุดนี้มานะครับ ในส่วนของตีนตะขาบหรือว่าแท็กนะครับ จะหมุนได้เหมือนกันนะครับทั้งสองรุ่น ลูกแคเรียล้อเลอร์ล้อนำนะครับหมุนได้ทุกส่วน นะครับเหมือนกับรุ่นตัวเยอรมัน นะครับ ในส่วนต่อมานะครับเป็นชุดแขนขุดนะครับ ก็จะเหมือนกับรุ่นของเยอรมันเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ลักษณะท่าทาง ที่การผลิตออกมานะครับสองรุ่นนี้ก็จะเหมือนกัน นะครับ และแน่นอนนะครับราคาก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ ของ Bruder Toy นะครับ Caterpillar ราคาจะตกอยู่ที่ประมาณ 3-4 พันกว่าบาทนะครับ ส่วนของจีนนะครับ ตัวนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ 700 บาทนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันลิบลับ ส่วนการเล่นก็เหมือนกันนะครับ รายละเอียดทั่วไปจะเหมือนกัน ก็พอเล่นได้นะครับสำหรับนักสะสม ทั่วไปไม่ได้เล่นหนักมากเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับที่จะตั้งโชว์ได้นะครับ หรือ สำหรับวางระบบ RC วางระบบบังคับวิทยุนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อสินค้านะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0618044186 หรือว่าติดต่อมาได้ที่ LINE เดี๋ยวผมจะขึ้น LINE ที่หน้าจอของท่านนะครับ ราคา 700 บาทของมีสต็อกตอนนี้นะครับ มีจำนวนจำกัด คลิปต่อไปนะครับ จะเป็น รีวิวรถตัวไหนก็ติดตามชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ